กองทัพ กองทัพพญามาร ทั้งหมดมันเก้ากองสิบกองเอาสักสองสามกองก็พอนะไม่สำคัญ นั่งปฏิบัตินั่งฟังไปด้วย กองทัพของมารคือความไม่ยินดีในการปฏิบัติอันที่ หนึ่ง โดยเฉพาะต่อ การปฏิบัติวิปัสสนา ในระหว่างการปฏิบัติผู้ปฏิบัติอาจรู้สึกไม่ถูกใจ กับเบาะอาสนะ ที่แข็งหรือนุ่มเกินไปหรือสูงเกินไปหรือต่ำเกินไป หรือเบื่ออาหารที่ไม่ถูกปากหรือสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวัน ในระหว่างการปฏิบัติการที่เรื่องโน้นเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาทำให้ผู้ปฏิบัติ ไม่อาจเข้าถึงความสุขของการปฏิบัติได้ บางทีผู้ปฏิบัติอาจคิดว่าเป็นความผิดของวิธีการปฏิบัติก็เป็นไปได้ เพื่อเอาชนะความไม่พอใจเหล่านี้ผู้ปฏิบัติพึงกระทำตนให้เป็น อภิรติบุคคลคือผู้มีความยินดี และอุทิศตนให้แก่พระธรรม หลังจากที่พบ และปฏิบัติวิธีการที่ถูกต้องแล้วผู้ปฏิบัติจะเริ่มเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ได้ ปีติและความสุขและความสบายก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ของจิตที่เป็นสมาธิณจุดนี้ผู้ปฏิบัติจะรู้ได้ว่าความสุขจากพระธรรมนั้นเหนือกว่าความสุขของโลกยิ่งนัก นี่คือทัศนคติของอภิรติ อย่างไรก็ตามหากไม่ปฏิบัติด้วยความระมัดระวังแล้ว ผู้ปฏิบัติก็ไม่อาจพบกับรสของพระธรรมที่ล้ำลึก เป็นเลิศนี้ได้ และความลำบากจากการปฏิบัติจะก่อให้เกิดความไม่พอใจ แล้วมารจะเป็นผู้ชนะ การเอาชนะความยากลำบากในการปฏิบัติวิปัสสนานี้ เปรียบเสมือนการเข้าสู่สงคราม ผู้ปฏิบัติอาจใช้กลยุทธ์แบบจู่โจมตั้งรับหรือแบบกองโจรก็ได้ แล้วแต่ความสามารถเฉพาะตน หากผู้ปฏิบัติเป็นนักต่อสู้ที่แข็งเข้มแข็งก็จะก้าวหน้า หากผู้ปฏิบัติไม่เข้มแข็งพอก็อาจถอยทัพเป็นการชั่วคราว แต่ไม่ถึงกับแตกทัพล้มลุกคลุกคลาน และวิ่งหนีอย่างไม่เป็นกระบวน ในทางตรงข้ามเป็นการถอนอย่างมีกลยุทธ์มีการวางแผนและการดำเนินการเพื่อรวบรวมกำลังเอาไว้ต่อสู้ให้ได้ชัยชนะในที่สุด บางครั้งความไม่พอใจกับสถานสภาพแวดล้อมหรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในการปฏิบัติ มิได้เกิดจากมารเสมอไป กล่าวคือ ความแกว่งไกวของจิตที่มีความโลภอย่างเดียว อย่างไรก็ตามความไม่พึงพอใจที่เกิดขึ้นบ่อยๆ จะกระทบกระเทือนต่อความก้าวหน้าของการปฏิบัติ ดังนั้นควรมีสิ่งจำเป็นที่เป็นพื้นฐานสำหรับความเป็นอยู่ที่เอื้อต่อการปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติต้องมีที่พักพิงมีอาหารและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เพื่อมีเมื่อมีสิ่งเหล่านี้ครบถ้วนผู้ปฏิบัติก็จะสามารถทุ่มเทชีวิตจิตใจให้แก่การปฏิบัติวิปัสสนา ได้ ความจำเป็นที่จะต้องมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเป็นองค์ประกอบที่สี่ ของการเจริญอินทรีย์ ดังได้กล่าวไว้แล้วหากผู้ปฏิบัติพบว่ามีสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติ ก็อาจพยายามแก้ไขอุปสรรคเหล่านั้นได้ แต่แน่นอนว่าการจะต้อง มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นโดยให้แน่ใจว่าผู้ปฏิบัติได้ยอมจำนนต่อกองทัพ ที่สองของมาร อาหารเป็นปัญหาหรือไม่ บางครั้งผู้ปฏิบัติอาจสามารถเอาชนะกิเลสกามและความไม่พึงพอใจได้ แต่กลับพ่ายแพ้ต่อกองทัพที่สามของมารคือความหิวกระหาย ในอดีตหรือแม้แต่ในปัจจุบัน พระภิกษุสงฆ์และแม่ชีและนักปฏิบัติต้องอาศัยอาหารจากความเอื้อเฟื้อของชาวบ้าน ปกติแล้วพระสงฆ์ต้องออกบิณฑบาตตามชุมชนหรือหมู่บ้านที่อุปถัมภ์ อุปถาก บางวันอาจได้รับอาหารเพียงพอแต่บางวันก็ไม่ได้อาหารที่พอเพียง ในทำนองเดียวกันกับผู้ปฏิบัติที่อยู่ในวัดหรือสถานที่อบรมปฏิบัติกรรมฐาน อาหารอาจไม่เหมือนที่บ้านผู้ปฏิบัติอาจไม่ได้ของหวานของคาวตามที่ตนชอบ หรือได้ริมรสเปรี้ยวหวานมันเค็มอย่างที่คุ้นเคย เมื่อไม่ได้อาหารอย่างที่ต้องการผู้ปฏิบัติอาจรู้สึกปั่นป่วน และไม่อาจรวบรวมสมาธิเข้าถึงพระธรรมได้ เป็นธรรมดาที่บางครั้งเราอาจจ่ายค่าอาหารราคาแพง ในภัตตาคาร แต่แล้วกลับไม่ชอบอาหารจานนั้นเลยความจริงมีโอกาสน้อยมากที่เราจะได้อย่าง อะไรอย่างใจไปทุกอย่างไม่เพียงเท่าอาหารไม่แต่เพียงอาหารเท่านั้นแต่รวมไปถึงเครื่องนุ่งห่ม เครื่องบันเทิงและกิจกรรมอื่นๆที่ให้ความอุ่นใจหรือความตื่นเต้นเร้าใจความหิวกระหายนี้ครอบคลุมถึงสิ่งที่น่าพึงพอใจและสิ่งจำเป็นอื่นๆอีกมากมาย หากผู้ปฏิบัติมีความสันโดษมีความพอใจกับทุกสิ่งที่ตนได้รับ กองทัพที่สามของมารก็ไม่อาจรบกวนผู้ปฏิบัติได้มากนัก ไม่มีใครได้อะไรอย่างใจตนเองทุกอย่างแต่ก็อาจพยายามจำกัดความต้องการ ให้อยู่ในกรอบที่เป็นประโยชน์และเหมาะสมได้ หากผู้ปฏิบัติรวบรวมกำลังในการปฏิบัติให้ก้าวหน้าก็จะสามารถริมรสที่แท้จริงของพระธรรม ซึ่งไม่มีรสใดเทียมได้หากเป็นเช่นนี้กองทัพของมารก็ดูเหมือน ก็จะดูเหมือนของเด็กเล่นสำหรับผู้ปฏิบัติ มิฉะนั้นก็เป็นการยากที่จะต่อสู้กับความหิวกระหาย มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สบายไม่มีใครชอบเมื่อความหิวกระหายปรากฏขึ้นสติก็ไม่อาจตั้งอยู่ได้ จิตใจก็จะเริ่มวางแผนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้ปฏิบัติอาจแสวงหาเหตุผล จอมปลอมที่ดีๆมาสนับสนุนเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ เช่นเพื่อประโยชน์ของการปฏิบัติเพื่อสุขภาพจิตเพื่อช่วยระบบย่อยอาหารแล้วก็เริ่มขวนขวายหาอาหารที่ตนต้องการมา ร่างกายก็เกิดความไม่สงบเพื่อทำให้ตนให้ตัณหาพึงพอใจความทะยานอยาก ตัณหาเป็นกองทัพที่ของพญามารที่สำคัญยกตัวอย่าง นักปฏิบัติท่านหนึ่ง ไปแสวงหาอาหาร บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้ อาหารที่เหมาะสมกับความต้องการของตน แทนที่จะเดินกลับ ผู้ปฏิบัติอาจพยายามเดินหาอาหารต่อไปในร้านอื่นๆที่ยังไม่เคยไปซึ่งบางทีก็อาจได้อาหารตามประสงค์ ซึ่งเป็นอาหาร ดีแต่ต้องใช้ เวลาและการแสวงหามากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าผู้ปฏิบัติจะเป็น พระ หรือชาวบ้าน ผู้ปฏิบัติก็อาจคุ้นเคยกับพฤติกรรมแบบนี้ เริ่มด้วยอาการอยากตามด้วยการวางแผนแล้วก็ลงมือทำ เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ <coughs> กระบวนการทั้งหมดอาจทำให้ร่างกายและจิตใจเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมาก ถีนมิทะความหดหู่เชื่องซึม จากนั้นกองทัพของพญามารก็เริ่มรุกเข้ามากองทัพนี้ได้แก่ความหดหู่เชื่องซึมง่วงเหงาหาวนอน ความยากลำบากในการปฏิบัติที่จะเกิดจากความหดหู่เชื่องซึมนี้ นับว่าเป็นเรื่องใหญ่มากทีเดียว ควรที่จะขยายความต่อไป ความหดหู่แปลมาจากบาลีว่าถีนะ ซึ่งความจริงหมายถึงจิตใจที่อ่อนแอท้อถอยเหี่ยวเฉาเหนียวหนืดอืดอาด ไม่สามารถจับอารมณ์กรรมฐานให้มั่นคงได้ เมื่อถีนะได้ทำให้จิตใจอ่อนแอมันก็จะทำให้ร่างกายอ่อนแอไปด้วยโดยอัตโนมัติ จิตใจที่ซึมเศร้าย่อมไม่อาจประคองร่างกายให้นั่งตัวตรงและมั่นคงอยู่ได้การเดินจงกรมกลายเป็นอิริยาบถที่ยากเย็นเมื่อถีนะปรากฏอยู่ อาตาปีความเพียรเพ่งเผากิเลสก็หายไป จิตใจจะมีแต่ความแข็งกระด้างขาดความเฉียบคมและว่องไว เมื่อผู้ปฏิบัติ แม้ผู้ปฏิบัติอาจมีความเพียรต่อ ตอนเริ่มปฏิบัติความเฉยชา <coughs> อาจคืบคลานเข้ามาครอบงำจิต จนต้องเร่งความเพียรเพื่อเผาเพื่อแผดเผาความง่วงให้หมดไป เมื่อความเชื่องซึมครอบงำจิตพลังทางบวกของจิตส่วนหนึ่งย่อมถูกปิดกั้น ความอ่อนแอจะห่อหุ้มองค์ธรรมที่เป็นกุศล กล่าวคือความเพียร สติวิตกและวิจารจะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนได้ สภาวะเช่นนี้เรียกโดยรวมว่าถีนมิทะคือจิตที่หดหู่และเชื่องซึม ถีนะคือสภาพที่ทำให้จิตจิตหดหู่เชื่องซึมท้อถอยจากอารมณ์และมิทะหมายถึงสภาพจิตที่ทำให้ หดหู่เชื่องซึมท้อถอยจากอารมณ์คือสภาวะจิตที่ ถูกความหดหู่ครอบงำไม่มีประโยชน์อะไรที่จะแยกแยะสภาวะทั้งสองออกจากการปฏิบัติ ถีนะและมิทะโดยรวมก็นับว่า เป็นเรื่องเดียวกันเช่นเดียวกับการถูกคุมขัง ในที่แคบๆความหดหู่เชื่องซึมเปรียบเสมือนภาวะที่ปิดกั้นกุศลธรรมให้ขาดอิสระ ในการ แสดงธรรมชาติที่แท้จริงออกมา การกีดขวางกุศลธรรมนี่แหละเป็นสาเหตุให้เกิดความหดหู่เชื่องซึม ซึ่งเป็นนิวรณ์หรือเครื่องปิดกั้นกุศลธรรมอย่างหนึ่ง ในที่สุดกองทัพของมารก็สามารถทำให้การปฏิบัติหยุดชะงักลงได้ ตาของผู้ปฏิบัติจะค่อยๆหลีลง และทันใดนั้นศีรษะก็จะค่อยค้อมลงมาข้างหน้า ผู้ปฏิบัติจะเอาชนะสภาวะที่ถดถอยเช่นนี้ได้อย่างไร ครั้งหนึ่งเมื่อพระมหาโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้ายกำลังเจริญวิปัสสนาอยู่ในป่า และถูกถีนมิทะเข้าครอบงำจิตของท่านหดหู่และเชื่องซึม ใช้ประโยชน์ไม่ได้เหมือนกับเนยที่แข็งตัวเมื่อถูกความเย็นในขณะนั้น พระพุทธองค์ทรงเล็งเห็นสภาวะจิตของพระโมคคัลลานะจึงเสด็จมาโปรดและตรัสว่า ดูก่อนโมคคัลลานะเธอกำลังงนเงนง่วง ง่วงนอนและสับประงกอยู่หรือ พระอัครสาวกตอบว่าใช่แล้วพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์กำลังสับประงกอยู่ ท่านตอบตรงไปตรงมาอย่างเปิดเผย พระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนโมคคัลลานะตถาคตจะสอนวิธีการเอาชนะความหดหู่ความง่วงเหงาเชื่องซึมไว้ให้ดังนี้ ประการที่หนึ่ง ให้ได้แก่การเปลี่ยนทัศนคติของตนเอง เมื่อความเชื่องซึมเข้าครอบงำผู้ปฏิบัติอาจถูกลวงให้ยอมแพ้ด้วยความคิดว่า ง่วงเหลือเกินไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมานั่งอยู่อย่างนี้ ฉันจะนอนลงสักประเดี๋ยวเพื่อรวบรวมกำลังดีกว่า ตราบใดที่ผู้ปฏิบัติยังมีความคิดเช่นนี้สภาวะจิตที่ง่วงเหงาซึมเศร้าก็จะคงอยู่ แต่ในทางตรงกันข้ามหากผู้ปฏิบัติตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่าฉันจะนั่งกำหนดดูความเชื่องซึม ง่วงเหงานี้และถ้ามันยังกลับมาอีกฉันจะไม่ยอมแพ้ นี่คือการเปลี่ยนทัศนคติ ที่พุทธองค์ทรงหมายถึงความเด็ดเดี่ยวเช่นนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของการเอาชนะกองทัพพญามาร อีกโอกาสหนึ่งที่ต้องมีการปรับทัศนคติก็คือ เมื่อการปฏิบัติวิปัสสนามีความสะดวกราบรื่น พอถึงจุดที่ผู้ปฏิบัติมีความชำนาญในการกำหนด อาการของการเคลื่อนไหวของมือ กำหนดให้โดยที่ไม่ต้องอาศัยความพยายามที่รู้เห็นเป็นเอง ผู้ปฏิบัติจะต้องเริ่มผ่อนคลาย นั่งสบายๆและเฝ้า ตามดูความเคลื่อนไหวของ อวัยวะอย่างสงบด้วยอาการผ่อนคลายนี้ ความง่วงเหงาหาวนอนจะคลืบคลานเข้ามาได้ ไม่ง่าย หากมีอาการเช่นนี้ผู้ปฏิบัติพึงเร่งสติกำหนดรู้อาการเคลื่อนไหวด้วยความระมัดระวัง หรือมิฉะนั้นก็ให้ เพิ่มจุด ในการกำหนดอารมณ์โดยใช้คำบริกรรมภาวนา การเพิ่มจุดในการกำหนดอารมณ์นี้ต้องอาศัยเทคนิคเฉพาะ เนื่องจากต้องใช้ความพยายามสูงกว่าการกำหนดการเคลื่อนไหววิธีการนี้ จะทำให้ผู้ปฏิบัติตื่นตัวขึ้น ผู้ปฏิบัติอาจบริกรรมว่า อาจบริกรรมว่า ถูกหนอ นั่งหนอ เมื่อกำหนดนั่งกำหนดเคลื่อนให้ระลึกรู้สึกที่ร่างกายอยู่ในอาการที่นั่ง เมื่อกำหนดเคลื่อน อวัยวะให้ระลึกรู้ จุดกระทบสัมผัสจุดใดจุดหนึ่งเช่นที่หน้าอกที่ท้องหรือเข่า หรือหลายๆจุด ในระหว่างการกำหนดนี้ผู้ปฏิบัติพึงระลึกรู้กลับมาที่เดิมเสมอ ถึงแม้ว่าจะไม่รู้สึกว่าถูก ส่วนใดส่วนหนึ่งทุกครั้ง ก็เพิ่มความ แรงรุนแรงมากขึ้นยิ่งความง่วงรุนแรงขึ้นเท่าไหร่ก็ควรจะเพิ่มจุดระลึกรู้ให้มากขึ้นให้สัมผัสได้มากขึ้นเท่านั้น โดยอาจ <coughs> โดย ประมาณหกจุดหรือเจ็ดจุด เมื่อกำหนด ถูกจุดต่างๆครบแต่ละรอบให้ระลึกรู้ย้อนกลับไปที่ เข่าแล้วเริ่มใหม่ วิธีการนี้มักจะได้ผลพอสมควร กำหนดจุดกระทบแต่ละจุดให้ชัดเจน จึงมีโอกาสที่จะเอาชนะ ความง่วงได้ วิธีแก้ง่วงอีกแบบหนึ่งแบบที่สองให้นึกถึงข้อธรรม ที่ ให้แรงบันดาลใจที่จะทำ ที่จำได้ หรือท่องจำได้ ไว้แล้วไว้ในใจแล้วและพยายามทำความเข้าใจกับความหมายของข้อธรรมนั้นให้ลึกซึ้งที่สุด บางทีผู้ปฏิบัติอาจเคยนอนลืมตาโพลงอยู่ทั้งคืนเพราะเฝ้าคิดคำนึงถึงความหมายของเรื่องราวบางอย่าง หากเคยเป็นเช่นนี้ผู้ปฏิบัติย่อมเข้าใจถึงวิธีการแก้ง่วงประการที่สองของพุทธองค์ ตามหลักอภิธรรม อาการคิด มีองค์ประกอบที่สำคัญประการหนึ่งได้แก่วิตก หรือการยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ องค์ธรรมนี้สามารถช่วยให้จิตเบิกบานและมีความสดชื่นขึ้นได้ นับว่าเป็นยารักษาความหดหู่เชื่องซึมได้โดยตรง กลยุทธ์ที่สาม ในการเอาชนะความง่วงก็คือการท่องข้อธรรมต่างๆนั้นดังๆถ้าหากผู้ปฏิบัติรู้ ปฏิบัติอยู่กันเป็นกลุ่มก็คงจะไม่ต้องบอกว่าให้ผู้ปฏิบัติบริกรรมแบบ ธรรมนั้นๆแต่ว่าบริกรรม ให้ตัวเองได้ยินก็พอถ้านั่งรวมกลุ่มกันหลายคนใช้วิธีนี้อาจจะเป็นการรบกวนผู้อื่น ถ้าหากยังไม่รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นก็ให้ใช้วิธีแรงขึ้นเช่น ดึงหูตัวเอง เอามือทั้งสองถูกัน หรือนวดที่แขนขา ใบหน้าซึ่งจะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตและทำให้ตื่นตัวขึ้นบ้าง หากความง่วงเหงายังคงอยู่ให้ลุกขึ้นอย่างมีสติแล้วไปล้างหน้า ผู้ปฏิบัติอาจใช้น้ำ หยอดตาเพื่อให้สดชื่นขึ้น ถ้ายังไม่หายให้มองไปยังวัตถุ ที่มีแสงสว่างเช่นพระอาทิตย์ พระจันทร์หรือหลอดไฟ ซึ่งจะช่วยให้จิตสว่างไสวขึ้น ความผ่องแผ้วของจิตก็เป็นแสงชนิดหนึ่งด้วยแสงนี้ผู้ปฏิบัติจะสามารถตั้งความพยายามที่จะเฝ้ากำหนดดูการเคลื่อนไหวอย่างชัดเจน ตั้งแต่ต้นจนปลายอีกครั้ง หากไม่มีวิธีใด ไม่มีวิธีไหนที่ใช้ได้เลยก็ให้เดินจงกรมเร็วๆแบบมีสติสุดท้าย ไม่หายง่วงก็ให้นอนเสียเลย เออวิธีนี้ดีเนี่ย แต่หากมีอาการง่วงเหาเหงาหานอนเรื้อรังอาจเกิดจากอาการ โรคประจำตัว ก็เป็นได้ เช่นท้องผูก เป็นต้นผู้ปฏิบัติควรหาวิธีระบายท้องให้เหมาะสม เช่นเป็นการทำดีท็อกซ์นะ กองทัพพยามาร คือความกลัว ความกลัวหรือความขลาดความกลัวสามารถก่อกวนผู้ปฏิบัติที่อยู่ในท้องถิ่นห่างไกลได้ง่ายๆเช่นในป่าลึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความเพียรเริ่มอ่อนกำลังลงภายหลังจากที่ความหดหู่และเชื่องซึมเข้าครอบงำความพยายามอย่างกล้าหาญเท่านั้น หมดเวลาแล้วนะ เอาให้จบ ที่จะขับไล่ความกลัวให้หมดไปได้เช่นเดียวกับความเข้าใจธรรมะอย่างถ่องแท้ซึ่งเป็นผลอันเกิดจากความเพียร สติและสมาธิ พระธรรมเป็นเครื่องป้องกันอันตรายที่ประเสริฐที่สุดที่หาได้ยากในโลก นี้ความศรัทธาและ การปฏิบัติธรรมเป็นยาขนานเลิศที่จะขจัดความกลัว การรักษาศีลมีอานิสงส์ที่ทำให้ผู้ปฏิบัติประสบกับสิ่งที่ดีงาม และมีความสุขการเจริญสมาธิทำให้คลายทุกข์จากจิตที่ถูกกระทบด้วยอารมณ์และความคิดน้อยลง และการเจริญปัญญานำผู้ปฏิบัติเข้าสู่นิพพาน ที่ซึ่งความกลัวและพยันตราย ทั้งหลายปราศนาการไป ด้วยการปฏิบัติธรรมผู้ปฏิบัตินับได้ว่าเป็นผู้ดูแลปกป้องและเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดของตนเอง จบ วิธีการต่อสู้กับความง่วง น่าไม่สาธุเลยนะ <laughs> อ้าวทีนี้ใครจะใช้วิธีไหนก็ทดลองดูนะ